สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Zelle ศาลายาจาก Prinsiri นะครับผมซึ่งเป็นโครงการที่ตั้งอยู่บนถนนศาลายานครชัยศรีนะครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็น condominium แต่ตั้งอยู่บนพื้นที่รวมขนาดใหญ่ของทาง Prinsiri เขา
อืม
พื้นที่รวมเนี่ยทำให้เขาพัฒนาโครงการได้ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮม condominium อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ครับผมรวมกันเกือบร้อยไร่เลยนะฮะ
พอมี ใช่พอมีพื้นที่ขนาดใหญ่ระดับนี้ทำให้เขาพัฒนาพวกสวนใส่ต้นไม้ใหญ่และก็ตัวคลับเฮาส์สร้าง facility ได้ใหญ่ตามไปด้วย
อืม
ส่วนตัวโครงการนี้จะเป็นคอนโด low rise เจ็ดชั้นนะครับ สิบเอ็ด อาคารนะครับ
ครับ
ซึ่งรูปแบบเขาทำมาเป็นยังไงเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะพาไปดูในวันนี้คือคอนโด Zelle ศาลายาจาก Prinsiri นะครับแบรนด์ Zelle นี้จะเป็นแบรนด์คอนโด low rise ของทาง Prinsiri เขานะครับนอกจากที่ศาลายาแล้วก็ยังมีอีกที่ที่รัตนาธิเบศร์ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปเจาะลึกโครงการที่ศาลายากันครับที่ตั้งของโครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนศาลายานครชัยศรีนะครับโดยจะอยู่เลยจากแยกพุทธมณฑลสายห้ามาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับและก็จะอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยมหิดลมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับและนอกจากนี้เราก็สามารถขับรถจากโครงการไปยังเซ็นทรัลศาลายาได้นะฮะในระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรครับโครงการ Zelle นี้จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของโครงการฟอเร่ศาลายานะครับซึ่งเป็นการพัฒนาที่ดินรวมประมาณ เก้าสิบเก้า ไร่ของ Prinsiri นะครับซึ่งภายในฟอเร่ศาลายานี้จะถูกแบ่งการพัฒนาออกเป็นโครงการย่อยๆประกอบด้วย Econ Nature นะฮะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว City Sense เป็นโครงการทาวน์เฮาส์นะฮะแล้วก็ Zelle เนี่ยเป็นโครงการ condominium ที่เราจะพาไปดูในวันนี้นะครับ Zelle ศาลายาเป็นหมู่ตึกคอนโด low rise จำนวน สิบเอ็ด อาคารนะครับแต่ละอาคารสูง เจ็ด ชั้นมีจำนวนยูนิต เจ็ดสิบเก้า ยูนิตต่ออาคารรวมทั้งหมดเป็น แปดร้อยหกสิบเก้า ยูนิตนะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินรวมประมาณ ยี่สิบ ไร่แนวคิดหลักๆในการพัฒนาที่นี่ก็คงเน้นในเรื่องของพื้นที่สีเขียวที่จะสอดแทรกเข้าไปในตัวโครงการนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในการพัฒนาโครงการของทาง Prinsiri ไปแล้วนะฮะรูปแบบของที่นี่จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับระบบ Security ของตัวโครงการเนี่ยเขาจะมีป้อมรปภอยู่ป้อมแรกตรงนี้
อ่าด้านหน้าสุดนะฮะ
ซึ่ง ใช่ซึ่งคอยสกรีนคนที่เข้าออกโครงการก่อน step แรก
อืม
แต่จริงๆแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยตัวโครงการแต่ละโครงการที่แยกย่อยอยู่ด้านในเขาจะมีป้อมรปภแยกของเขาอีกต่างหากเป็น Double Security คุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
ส่วนรูปแบบการสกรีนเนี่ยก็คือเขาจะมีรปภคอยดูแล ถ้าเป็น visitor ก็ต้องแลกบัตรก็ต้องอะไรไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยจะมีประตูรั้วกั้นไม้กระดกไว้
อืม อืม
สมมุติว่าเราผ่านเข้ามาจะเป็นระบบ Easy Pass คอยเปิดปิดประตูให้ แล้วก็มี ซี ซี ที วี คอยสแกนด้วยว่าคนเข้าไปเข้าออกอะไรต่างๆป้ายทะเบียนรถเป็นยังไง
อ่าใช่แล้วครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ใช้รถนะครับคุณผู้ชมก็จะมีทางเขาทำทางเดินเป็นทางเดินเท้าเนี่ยให้คนเดินเข้าเดินออกทางด้านข้างตรงนี้นะครับรวมถึงจะมีจุดที่เป็นจุดจอดจักรยานวางไว้ด้านข้างด้วยนะครับผมก็สามารถเอาจักรยานมาจอด
อืม
เอาจักรยานมาจอดแล้วก็ล็อกรถตรงนี้ได้นะครับผมรวมถึงว่าถ้าเกิดใครจะไปมหาวิทยาลัยไปพวกมหิดลไปอะไรพวกนี้เขาจะมีบริการ
อืม
shuttle service เนี่ยคอยรับส่งให้ด้วยนะครับผมเป็นแบบมี schedule มี time ของเขาไปนะฮะ
ใช่ ส่วนตัว Facility อะไรต่างๆอยู่ด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันครับ
ครับ พื้นที่โครงการทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมมันกินเนื้อที่ประมาณเกือบเกือบจะร้อยไร่เลยนะฮะคือประมาณ เก้าสิบเก้า ไร่เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะแบ่งออกมาเป็น
อืม
สาม โครงการย่อยนะครับโครงการแรกก็คือตัว Zelle อันนี้นะฮะจะเป็น
อืม
condominium สิบเอ็ด ตึก พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับส่วนถัดมาข้างในจะมีตัวบ้านเดี่ยวกับบ้านแฝดนะฮะที่เรียกว่า Econ Nature นะครับและถัดมาสุดท้ายอยู่ด้านในสุดก็จะเป็นตัวทาวน์โฮมที่เรียกว่า City Sense นะครับผม
คุณผู้ชมความที่โครงการนี้มันปะปนกันทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมและ condominium
อืม
ดังนั้นเนี่ยรูปแบบของโครงการที่เขาออกแบบแบบโครงการรวมทั้งหมด
ครับ
เลยแยกประตูรั้วอะไรต่างๆออกจากกันหมดเลยอย่างเช่นของ
อืม
ตัวโครงการอ่าบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะมีประตูรั้วของเขามีรปภคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยแยกต่างหาก
Econ Nature ครับ
แล้วก็จะมีพวกคลับเฮาส์อะไรต่างๆแยกกัน
อืม
ทาวน์โฮมก็มีของเขาบ้านเดี่ยวก็มีของเขา condominium ก็มีของเขา
อืม
ส่วนตัวถนนโครงการเนี่ยจัดเป็นถนนใหญ่เริ่มเลยคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ของถนนที่มันจอยกันแยกไปยังโครงการต่างๆเนี้ยมันสิบหกเมตรมีเกาะกลางปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ด้วย
อืม มีฟุตบาทด้วยนะฮะ
ใช่แล้วรายรอบเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะมีพวกทางจักรยานทั้งสองฝั่งเลยนะให้เราขี่จักรยานไปถึงด้านหน้าได้เลย
ครับ อืม
แล้วในอนาคตคุณผู้ชมอีกสักไม่กี่ปีพอต้นไม้ที่เขาปลูกไว้สองข้างทางมันโตแล้วมันก็จะมีร่มรื่นมีความร่มรื่นอะไรของเขาด้วย
อืม
ส่วนตัว condominium เองคุณผู้ชมเขาจะมีคลับเฮาส์ของเขาเองนะคุณผู้ชมซึ่งแยกกระจายออกมาอยู่ทางด้านนี้ตัวคลับเฮาส์ของเขาเนี่ยจะเป็นคลับเฮาส์ของลูกบ้าน
ครับ
condominium เท่านั้นที่จะมาใช้งานได้ซึ่งรูปแบบเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราสองคนพาเข้าไปดูกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตัวคลับเฮาส์ส่วนกลางของ condominium อ่ะเวลาจะเข้าจะออกเราต้องใช้คีย์การ์ดเสมอนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะกันคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัว condominium ไม่ให้เขาเข้ามาใช้ตรงนี้นะครับ
จะมามั่วๆไม่ได้นะฮะเดินเดินเข้ามาไม่ได้
ใช่นี้มีเฉพาะลูกบ้านเขาถึงจะใช้ได้
อืม
ซึ่งพอเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นอาคารคลับเฮาส์เขาเป็นอาคารสองชั้นแบบนี้
ครับ
จะจัดสวนจัดต้นไม้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เวลาเดินเข้ามาเราจะเจอ step ที่เขาจัดสวนแล้วก็จัดสวน step เดินขึ้นไปข้างบน
อ่า
ซึ่งอันนี้จะเป็นทางบันได เดินขึ้นไปด้านบนชั้นสองไปใช้ Facility ชั้นสองได้ ส่วนพื้นที่ Facility ด้านล่างคุณผู้ชมเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับความยาว สิบเจ็ด เมตร ความกว้างประมาณ หกจุดห้า เมตร ตั้งอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วเขาก็มีจากุชชี่มีเจ็ตอะไรต่างๆเป่าไว้ให้ด้วยนะครับ
มีจุดล้างตัวก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้รอบๆเนี่ยเขาปลูกรั้วต้นไม้ไว้นะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเอ่อเวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาไม่ต้องกลัวนะฮะก็สามารถใช้งานได้
ใช่ครับ ใช่ยกเว้นเขาจะแหวกต้นไม้มาดูเวลาเราใช้งานอะไรเงี้ย
มันมันก็เอ่อโจ่งแจ้งไปไหมพี่
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานอเนกประสงค์คุณผู้ชมวางเก้าอี้ไว้เวลาตอนเย็นๆหรือแดดร่มๆหน่อยก็สามารถมานั่งได้พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ต่อไปในอนาคตอาจจะเป็น
อืม ครับ
shop นะครับซึ่ง
อืม
อันนี้เขายังจัดไว้ยังไม่ได้จัดไว้เป็น shop เป็นอะไรเป็นพื้นที่แค่เป็นล็อบบี้ให้นั่งเล่นในห้องแอร์นั่นเองเวลาเรามาเล่นน้ำต้องการเครื่องดื่มเครื่องดื่มอะไรก็ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละ
อืม เล่นไวไฟ อะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่แล้วก็พื้นที่ด้านนู้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นล็อกเกอร์แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนอาบน้ำอีกแยกชายหญิงแยกไว้ให้ต่างหากแล้วนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ด้านในใต้ชายคาเขาก็จะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นเช่นเดียวกันอันนี้จะอยู่ในร่มนะครับนั่งสบายๆวันไหนที่เราพาเด็กๆมาว่ายน้ำเราก็มานั่งรอตรงนี้แหละนะครับ
ครับ อืม ใช่พื้นที่มันยังเหลืออีกเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมยังจัดเก้าอี้อะไรได้อีกพอสมควรเลยแล้วถ้าเกิดเราเดินขึ้นบันไดไปด้านหลังเนี่ยข้างบนตรงนู้นจะเป็นห้องกระจกที่เห็นข้างบนนั่นก็คือฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายนะครับสามารถขึ้นไปออกกำลังกาย
อืม
burn ไขมันเล่น weight กันได้นะฮะ
ใช่แล้วก็วิวมันจะเปิดโล่งออกมาทางด้านนี้เราก็จะเห็นสวนไปด้วยในขณะที่เราออกกำลังกายครับคุณผู้ชม
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับตึกแต่ละตึกเนี่ยเขาจะมีระบบ Security ที่แยกส่วนกันเลยนะฮะโดยที่เขาจะมีป้อมรปภเนี่ยแยกให้อีกแต่ละตึกเนี่ยแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีประตูรั้วเป็นประตูรั้วเหล็กกั้นรปภเขาจะคอยเปิดให้นะครับผม
ใช่แต่เวลาเราขับรถจักรยานมาหรือเดินเข้าเดินออกเนี่ยเราจะมีทางเข้าออกต่างหากแยกไว้ตรงทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมครับตัวตึกของที่เนี่ยมันจะเป็นตึกเจ็ดชั้นใช่ไหมเราทำเป็นตัว L
ครับ
แต่ว่าเวลาเขาทำตึกเขาจะทำตึกเป็นคู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเอาตัว L มาชนกันเนี่ยมันจะกลายเป็นตัว U ซึ่งมีพื้นที่สวนของแต่ละตึกเอามารวมกัน ก็เลยจะได้เป็นสวนเหมือนเป็น
อืม
courtyard อยู่กลางตึกขนาดใหญ่หน่อยครับคุณผู้ชม
อ่าใช่แล้วครับส่วนถัดมาเนี่ยคุณผู้ชมคือพื้นที่จอดรถเนี่ยเขาจะจอดกันอยู่บริเวณชั้นล่างของตึกนะฮะก็จะจอดได้ประมาณ
อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบรวมซ้อนคันแล้วนะครับผมแล้วเราเดินถัดเข้ามาอีกหน่อยเนี่ยคุณผู้ชม บริเวณชั้นล่างของแต่ละตึกเนี่ยเขาจะมี Facility ให้ แยกๆกันเนี่ยอีกนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยเราห้องแรกที่เราจะมาเจอตรงนี้คือจะเป็นห้อง
อืม
library นะครับคือจะเป็นพื้นที่ที่แบบว่าตั้งโต๊ะเป็นโต๊ะตัวใหญ่เอาไว้นะครับมีเก้าอี้สามารถมานั่งทำงานนั่งทำรายงานทำงานกลุ่มอะไรด้วยกันตรงนี้ได้นะฮะเพราะว่าที่นี่อาจจะมีแบบ
อืม อืม เด็กนักศึกษาหรืออะไรต่างๆที่เขาต้องทำงงทำงานอะไรนะ
เด็กนะ ใช่
ห้องนี้เป็นห้องแอร์ด้วยนะนั่งเย็นๆสบายๆได้
อืม
คุณผู้ชมถัดมาก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงอยู่ข้างล่างด้วยแล้วก็จะมีห้องช่างคอยดูแลเรื่อง
อืม
การซ่อมแซมตึกอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของโถงลิฟต์สำหรับขึ้นไปที่ส่วนพักอาศัยแล้วแต่ใครๆก็ขึ้นไปไม่ได้นะยกเว้นว่าจะมีคีย์การ์ดแบบนี้แปะปุ๊บแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลย
ครับ อืม อ่ะไปกันเลยฮะ
คุณผู้ชมเรามาดูห้องตัวอย่างห้องแรกของเขาก่อนนะ
ครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องเรียกว่าหนึ่งบวกหนึ่งคือ one plus นั่นเองตัวห้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยห้องนอนหนึ่งห้องกับอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องครับ
อืม ครับ
รูปแบบเขาขายแบบ fully furnished คือให้เฟอร์นิเจอร์ครบนะครับรวมถึงแอร์ด้วยนะครับตัวห้องพื้นถึงฝ้าจะสูงประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนซึ่งถือว่าให้ความสูงของห้องค่อนข้างที่จะมากอันเนื่องมาจากมันเป็นตึกเจ็ดชั้นไง
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ความสูงระดับนี้ทำให้ได้ปริมาตรห้องมากแล้วเราสามารถใส่พวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่แขวนผนังได้ด้วยนะครับ
อืม รวมถึงประตูที่เขาใส่มาเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะให้มาเป็นประตู oversize เลยนะฮะเกือบจะถึงเพดานเลยนะครับผม
ครับตัวมือจับเนี่ยก็จะเป็น digital door lock มาให้เลยนะครับแต่เวลาเข้าออกอาจจะใช้คีย์การ์ดหรือว่าใส่รหัสผ่านกดก็เข้ามาได้แล้วครับคุณผู้ชม
อืม อืมพื้นที่ส่วนแรกที่เราเดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นห้อง living area นะฮะส่วนแรกที่เขาทำจัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ
บูมสตรอเบอรี่
อันนี้มันของปลอมกินไม่ได้นะครับพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยนั่งได้ประมาณสี่คนคุณผู้ชมซึ่งก็จัดประมาณนี้ก็เรียกว่าขนาดก็โอเคนะฮะเพราะว่าห้องนี้บางทีมันเขาอาจจะมีการอยู่อาศัยมากกว่าสองคนอาจจะสามคนอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องทำให้มันนั่งกินข้าวได้เยอะหน่อย
อืม ใช่ โต๊ะ ใช่โต๊ะใหญ่ๆก็ดีแล้วแหละมันจะได้กินข้าวได้เยอะด้วยนะครับ
อืม แล้วพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็เขาก็จะมีการใส่เป็นตู้เก็บของมาให้ด้วยนะครับก็จะมีตู้สูงแบบนี้นะครับพื้นที่ข้างบนยังเหลืออีกหน่อยนึงนะฮะข้างล่างนี้ก็มีตู้เก็บของได้อีกนะครับสามารถเก็บรองเท้าเก็บอะไรต่างๆได้วางสิ่งของที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก่อนที่จะออกจากบ้านแขวนกุญแจรถกุญแจบ้านคีย์การ์ดอะไรพวกเนี้ย
แต่นี่กุญแจเขาใหญ่เนาะ
เขาเป็นนาฬิกาพกพา
คุณผู้ชมส่วนพื้นที่ทางด้านนี้เขาก็จะวางมาเป็นส่วนพื้นที่นั่งเล่นรับแขกดูทีวีอะไรต่างๆนะตรงนี้เขาวางโซฟาสองที่นั่งมาให้
เออ อืม ครับ
ซึ่งขนาดของโซฟาเนี่ยมันก็พอจะแบบนอนได้แหละสำหรับคนที่ขาสั้นๆหน่อยนะครับแต่คนที่ขายาวๆเนี่ยอาจจะต้องแบบหาพวกสตูพวกอะไรต่างๆหาพื้นที่แบบอื่นๆเก้าอี้อื่นมาวางเสริมมันจะได้ว่าพาดขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ทำไมพี่ต้องพาดพิงถึงคนขาสั้นด้วยล่ะครับ
เอาก็มันสั้นอ่ะมันไม่ได้ยาวมาก
ใช่คุณผู้ชมระยะดูทีวีเนี่ยก็เหลือเฟือนะฮะคุณผู้ชมสามารถจัดทีวีจอใหญ่ได้จะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนิ้วจริงๆก็วางได้นะครับถ้าระยะผนังมันวางได้นะฮะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เขาจะมีการใส่ชั้นวางทีวีกับพื้นที่เก็บของมาให้ด้วยข้างล่างนี่ก็วางของได้ส่วนหนึ่งข้างบนก็บิ้วเป็นตู้ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับทีวีจริงๆถ้าเกิดเราแขวนทีวีแขวนผนังไปเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ข้างล่างตรงนี้ให้เราวางของเพิ่มเติมได้อีกนะครับ
ใช่แล้วแนะนำให้แขวนผนังนะเพราะว่าเวลาระยะที่เราดูเนี่ยมันจะได้อยู่ในระยะสายตาพอดีไม่งั้นถ้าเกิดวางตรงนี้มันจะต้องก้มนิดนึงนะครับอาจจะเมื่อยคอ
อืม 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 ก็พี่พี่ตัวสูงไง
ส่วน ส่วนเอ้าก็ส่วนใหญ่อะนะพื้นที่ส่วนที่อยู่ติดกับส่วนพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยจะเป็นตัวระเบียงนะครับคุณผู้ชมซึ่งเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนสองชิ้นแบบนี้
เออ อืม
ตัวระเบียงเนี่ยขนาดพื้นที่เขาก็ขนาดใหญ่พอประมาณคุณผู้ชมจะติดก๊อกนงก๊อกน้ำมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์สามตัวเป่าลมร้อนออกไปด้านนอกดังนั้นตรงนี้สามารถปลูกต้นไม้ดอกดอกไม้อะไรพวกนี้หรือทำเป็นเก้าอี้นั่งเล่นได้นะคุณผู้ชมเพราะมันไม่มีลมร้อนของคอมเพรสเซอร์แอร์มารบกวนครับ
พื้นที่ถัดมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่ส่วนครัวนะฮะซึ่งจะรวมอยู่กับตัวห้องน้ำนะฮะแล้วเขาจะกั้นมาอยู่ทางโซนด้านนี้ของห้องนะครับครัวเนี่ยเขาจะมีประตูเป็นประตูกระจกบานเลื่อนกั้นไว้แบบนี้นะฮะซึ่งก็สามารถเลื่อนมาปิดได้วางรางทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับก็เวลาเลื่อนมาปิดเราจะได้เป็นพื้นที่ครัวปิดซึ่งสามารถทำอาหารประกอบอาหารได้จริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับ
ใช่พื้นที่ครัวตรงนี้จัดมาวางให้วางตัวเรียกว่าตู้เย็นไว้ตรงนี้แต่ตู้เย็นที่เขาวางมาให้ดูมันเล็กไปหน่อยนะคุณผู้ชมพอวางดูแล้วมันจะหลงหลงหวงหวงเหวงเหวงไงก็ไม่รู้
อืม อืม ใช่ โอเคถ้าอยู่คนเดียวก็พอได้แต่ถ้าเกิดอยู่มากกว่าหนึ่งคนผมว่าใส่
ตู้เย็นใหญ่ๆหน่อยก็ได้แล้วก็ยังเหลือพื้นที่เยอะแยะสำหรับพวกวางตู้เก็บของในด้านบนก็ยังได้เลย
ตู้เย็นขนาดใหญ่ดีกว่า อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับก็วางอยู่ใกล้ตู้เย็นง่ายเวลาเราหยิบของมาล้างอะไรต่างๆเรายัดเข้าตู้เย็นมันจะง่ายหน่อยพื้นที่เก็บของก็พอประมาณวางที่เก็บของไว้ค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็ตัวเรียกว่าไมโครเวฟเนี่ยเขาวางไว้ด้านบนแบบนี้แต่คุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆแบบ size mini หน่อยอย่างเงี้ยผมแนะนำให้วางวางไมโครเวฟไว้ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะหยิบยากแล้วในความที่มันเหลือพื้นที่เยอะๆเนี่ยเอาไมโครเวฟมาวางตรงนี้ก็ยังได้เลยจะบอกคุณผู้ชมว่าตัว pantry นี้เขาไม่ได้ให้เตาไม่ได้ให้เครื่องดูดควันมานะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสมากเราซื้อเตา induction มาไว้ใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้มผัดแกงทอดเป็นประจำอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ควรจะต้องให้เขามาติดเตาไฟฟ้าอะไรต่างๆเป็นกิจจลักษณะไปเลยครับคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเขาเว้นพื้นที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าซึ่งก็เว้าพื้นที่ไว้ประมาณนี้เราสามารถเอาเครื่องซักผ้ามาวางได้จะเป็นเครื่องซักผ้าซักผ้าฝาบนหรือฝาฝาล่างก็ได้ฝาหน้าก็ได้คุณผู้ชมก็วางได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีพื้นที่ภายนอกละตัวระเบียงมันอยู่ทางด้านพื้นที่ห้องนั่งเล่นไงแต่เขาก็ยังทำเป็นช่องหน้าต่างไว้สำหรับเปิดระบายอากาศจากตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชม
ส่วนห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับพื้นห้องน้ำกับพื้นด้านนอกตรงบริเวณครัวเนี่ยมันเท่ากันนะครับดังนั้นเขาก็เลยจะมีการบิ้วเป็นธรณีก่อขึ้นมาแบบนี้เวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยระวังสะดุดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็จะกันเรื่องของน้ำเนี่ยไม่ให้ออกไปด้านนอกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์อะไรต่างๆของที่นี่เขาจะใช้เป็นยี่ห้อโมเกนนะครับตรงนี้ก็จะมีวางเป็นอ่างล้างหน้าแบบอ่างสำเร็จมานะฮะก็จะมีพื้นที่สำหรับวางของข้างๆมีพื้นที่เก็บของด้านข้างอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ด้านหลังตรงนี้เขาจะมีการบิ้วเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมาอีกนิดนึงให้เราวางพวกของใช้อะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ติดกระจกเงาบานใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านในสุดตรงนี้จะเป็นส่วนของ shower box นะครับ shower box นี่เขาจะติดฉากกั้นกระจกนิรภัยมาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งถ้าเราจะติดเป็นม่านก็เพิ่มก็ได้นะฮะ แต่ถ้าแต่ไม่แนะนำให้ติดเป็นประตูเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเปิดลำบากนะครับ พื้นที่ยืนอาบน้ำก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ใส่เป็น hand shower มาให้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นของ American Standard นะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวางพวกสบู่ขวดแชมพูอะไรนิดหน่อย แล้วเขาก็เว้นพื้นที่สำหรับติดไอตัว เครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
คุณผู้ชมด้านนี้ก็จะมีห้องอีกสองห้องนะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอน ส่วนห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ ตัวห้องอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะให้ประตูกระจกบานเลื่อนแบบมาให้เราแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยเขาจะให้เฟอร์นิเจอร์เรามาสำเร็จรูปแล้ว ด้านนี้จะเป็นพวกตู้เก็บของชั้นวางของอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะพับเปิดปิดมาเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น sofa bed คุณผู้ชมเอาไว้นั่งเล่นอ่านหนังสือหนังสืออะไรพวกนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้มันมีช่องแสงมีช่องหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ แต่ตรงนี้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เป็นห้องนอนสำรองได้ วันดีคืนดีแบบเวลาแขกไปใครมาญาติมาเพื่อนมาอะไรต่างๆ ตรงนี้มันสามารถใช้เป็นที่นอนได้ อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมห้องนี้ มันแล้วแต่เราจะจัด ซึ่งขนาดของห้องเนี่ยเราอาจจะจัดเป็นห้องที่เรียกว่า multi purpose room ก็ได้ ก็คือทำเป็นห้องทำงานนั่นแหละ แต่ใช้เฟอร์นิเจอร์แบบที่มันสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลาย อย่างเช่น เวลาปกติเราก็ใช้เป็นห้องทำงานอ่านหนังสือทำการบ้านอะไรของเรา เวลามีแขกไปใครมาเราสามารถพับมันลงมาเป็นเตียงเป็นอะไรได้แบบนี้ มันก็จะสามารถใช้ห้องห้องนี้ได้คุ้มค่ามากกว่าครับคุณผู้ชม
และสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมจะเป็นฟังก์ชัน Master Bedroom นะฮะซึ่งจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยเขาก็จะวางเตียงขนาด ห้า ฟุตเอาไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมขึ้นมากลิ้งเกลือกแบบนี้ได้
เอ้ยมันถึงห้าฟุตเหรอบูมทำไมมันแบบ
ได้ได้ ห้า ฟุตห้าฟุตอ่านะครับก็สามารถวางเตียง ห้า ฟุต แล้วก็ยังมีพื้นที่รอบๆเตียงเนี่ยเหลืออยู่นะครับด้านข้างเตียงทางฝั่งนี้เขาจะใส่มาเป็นตู้เสื้อผ้านะฮะแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับโต๊ะแต่งตัวติดกระจกแบบนี้มีพื้นที่วางของอะไรต่างๆมีลิ้นชักสำหรับเก็บของนะครับรวมถึงมีเก้าอี้สตูเก้าอี้สตู ซึ่งสามารถเลื่อนออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วบริเวณใต้เตียงเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีการแบบว่าทำเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของเพิ่มเติมได้ด้วยตรงนี้เอาไว้เก็บพวกถุงเท้า
ถุงเท้าถุงก๊อบแก๊บอะไรอย่างนี้เออ
อะไรอย่างเงี้ยไว้ใช้ของที่ต้องใช้ตอนนอนนะครับ
ใช่ส่วนปลายเตียงอ่ะคุณผู้ชมจะมีระยะอีกนิดหน่อยนะครับพอที่จะให้เราแบบ แขวนทีวีติดผนังได้เวลาเรานอนจะได้นอนดูทีวีได้แต่ว่าอันนี้เขาใส่มาให้แล้วเราก็วางของวางของได้ตามนี้แหละวางพวกเทปคาสเซ็ต
ครับ
วี ซี ดี อะไรพวกนี้วิดีโอเทปอะไรอย่างนี้
ใช้ ใช้ปลายเตียงด้วย
เออใช่ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเหลือพื้นที่อีกนิดหน่อยนะครับก็สามารถวางโต๊ะหัวเตียงสำหรับวางพวกโทรศัพท์มือถือนาฬิกาปลุกอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังกระจกรับวิวส่วนต่างๆแล้วแต่ว่าห้องเราอยู่ตำแหน่งไหนตรงนี้มันจะสามารถเปิดระบายอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูห้องตัวอย่างแบบ one bedroom บ้าง
อ่ะ
ห้องนี้จะขนาดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตารางเมตรนะ
ครับ
ระยะพื้นถึงฝ้า สองเมตรเจ็ดสิบห้า เหมือนกันกับห้องเมื่อกี้
อืมอันนี้จะแบบว่าอยู่ หนึ่งถึงสอง คนนะฮะ
ใช่ แล้วก็ขายแบบ fully furnished คุณผู้ชม รูปแบบที่เขาให้เนี่ยก็จะให้ประตูมี digital door lock อะไรต่างๆ เหมือนกัน ประตูแบบ oversize เหมือนกัน
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะจัดวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นรับแขกอะไรต่างๆ
อืม
ซึ่งให้โซฟาสองที่นั่งมาเท่ากัน
ใช่
ตรงนี้มันจะเหลือพื้นที่ด้านนี้
อืม
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหลือพื้นที่หน่อยนึงนะครับ
ผมเข้ามายืนได้แบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมผมมายืนอีกคนนึงก็ได้ครับ
ไม่แล้ว
ซึ่งไม่รู้จะยืนไปทำไม
แล้ว
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเหลืออีกหน่อยนึงคุณผู้ชม ซึ่งเขาก็จะวางแบบโต๊ะสำหรับวางหนังสือหนังสืออะไรต่างๆ
เก็บของ
มีพื้นที่เว้าวางตะกร้าหมาไว้ แต่เขาห้ามเลี้ยงหมานะ เออจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเราจัดดีๆเนี่ยคือเอาโซฟาไปวางชิดทางด้านนู้นตรงนี้มันสามารถใส่โต๊ะทำงานเขียนหนังสืออ่านหนังสืออะไรต่างๆได้อีกอันนึงนะครับคุณผู้ชม
<laughs> ใช่ อืม อืม ใช่แล้วครับหรือว่าจะขยายขนาดโซฟาให้มันใหญ่ขึ้นใส่ตัว
ส่วนตรงนี้
L ก็ได้นะฮะ
ใช่ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบมีพื้นที่มากพอที่จะวางแบบโต๊ะกลางได้
โต๊ะกลาง
วางมาม่งมาม่าเวลากินมาม่าไปดูทีวีไปได้นะครับ
เออใช่คุณผู้ชม
อืม
ระยะดูทีวีตรงนี้มันสามเมตรกว่าๆนะครับเอ่อถ้าเกิดเราใส่ทีวีเนี่ยเราก็ใส่ทีวีขนาดจอใหญ่ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมหกสิบนิ้วจริงๆถ้าเกิดมีระยะเหลือเนี่ยเจ็ดสิบนิ้วก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คงใส่ได้แค่นี้แหละนะระยะวางทีวีก็คือเอาทีวีวางตรงนี้แล้วด้านข้างก็จะมีพื้นที่ที่เขาบิ้วมาเป็นตู้ชั้นวางทีวีแบบนี้นะครับซึ่งมันจะ
อืม อืม อืม
featuring อยู่กับชั้นเก็บรองเท้าแบบนี้นะฮะก็ด้านข้างเก็บรองเท้าตรงนี้ข้างบนเก็บหนังสือมีพื้นที่เก็บของข้างบนอีกหน่อยนึงแล้วก็ลามมาถึงข้างบนข้างล่างตรงนี้นะครับผม
คุณผู้ชมส่วนห้องนอนของเขาเนี่ยเขาก็จะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
เปิดพื้นที่ค่อนข้างจะโปร่งนะครับ ก็คือด้านนี้ก็จะเป็นผนังกระจกด้วย
อืม
เพื่อที่จะให้แสงธรรมชาติมันส่องเข้ามาในห้องให้มันสว่างสว่างคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็วางเตียงขนาดห้าฟุตไว้ให้ หัวเตียงมีโต๊ะมีตู้ หัวเตียงวางได้นะครับ มีระยะพอวาง ส่วนทางด้านนี้คุณผู้ชมก็จะใส่เป็นพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า ซึ่งเขาเว้าผนังเข้าไป ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้มันจะได้โล่งๆหน่อย แล้วก็อันนี้เขาจะได้เป็นหน้าต่างสำหรับเป็นหน้าต่างแบบเปิดรับวิวรับลมอะไรต่างๆจากทางนี้ได้ครับคุณผู้ชม
ส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับคุณผู้ชมจะเป็นฟังก์ชันส่วนครัวกับส่วนห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนนะฮะห้องน้ำเนี่ยเรียกได้ว่าฟังก์ชันที่ให้มาก็จะคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มี shower box นะครับขนาดอะไรต่างๆเรียกว่าใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ วัสดุที่ให้มาเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวห้องน้ำห้องนี้มันจะมีประตูทางเข้าที่แบบอยู่เฉียงเฉียงหน่อยนะครับ ส่วนฟังก์ชันถัดมาตรงนี้จะเป็นตัวโต๊ะรับประทานอาหารที่วางอยู่คู่กับครัวแบบนี้นะครับโต๊ะรับประทานอาหารเขาจะใส่มาเป็นโต๊ะยาวที่หันหน้าชนผนังแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นั่งกินข้าวแบบนั่งข้างกันแบบนี้หันหน้าเข้าผนังแบบนี้แต่ว่าคือมันอาจจะดูไม่ได้สะดวกเท่ากับโต๊ะที่มันนั่งหันหน้าชนกันนะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าเขาก็ให้พื้นที่มาใช้งานได้ตามปกตินะครับสามารถแบบถอยเก้าอี้อะไรได้โอเคเลยนะครับแล้วก็ส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวาง pantry นะครับ pantry ก็จะมีตู้เย็นวางอยู่ด้านข้างแบบนี้ตู้เย็นอย่างที่บอกไปนะฮะจะขยายขนาดให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันของ pantry เนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ตามปกติมีอ่างล้างจานตรงนี้นะครับมีพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารพื้นที่แบบตากพวกอุปกรณ์ที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับวางไมโครเวฟไว้ด้านบนแล้วก็มีพื้นที่เก็บของทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างแบบนี้นะฮะก็เรียกว่ามีอุปกรณ์มาให้เราใช้งานได้โอเคเลยนะครับส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยคุณผู้ชมมีพื้นที่ที่สามารถวางพวกเครื่องซักผ้าอะไรตรงนี้ได้นะครับมีประตูสำหรับเลื่อนเปิดออกไปด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคอมแอร์วางเป่าไว้ติดไว้สองตัวแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นห้องตัวอย่างที่เราพามาดูทั้งสองห้องนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปด้านนอกครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับพี่
คุณผู้ชมโครงการนี้เป็นโครงการที่อยู่ศาลายา ดังนั้นก็เหมาะกับคนที่จะเรียกว่าใช้ชีวิตหรือทำงานในย่านศาลายา
อืม แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
แต่คุณผู้ชมผมจะบอกว่าบริบทของทำเลศาลายา หลายๆ คนจะรู้จักมหาวิทยาลัยมหิดลเนาะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันจะมีรายรอบมหาลัยอ่ะมันจะมีพวกโครงการ condominium อยู่เยอะ
ที่พักอาศัยนะฮะ
ใช่จะบอกคุณผู้ชมว่าตัวโครงการนี้มันไม่ได้อยู่ติดกับรั้วมหาวิทยาลัยเหมือนอย่างโครงการส่วนใหญ่ที่เขาทำกันนะแต่จะกระเถิบออกมาหน่อย
อืม
แล้วก็จะอยู่ไปทางโซนที่เรียกว่ากึ่งกลางระหว่างทางไปเซ็นทรัล
อืม
ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้มันจึงเหมาะกับคนที่เรียกว่าใช้รถ
อืม
หรือคนที่เรียกว่าต้องการบ้านที่ไม่ได้อยู่ติดกับโซน condominium ที่มันอยู่กันหนาแน่นอยู่ในย่านมหาลัย
อืม
อาจจะเป็นคนทำงานในย่านนี้หรืออาจจะเป็นคนที่เรียกว่าอยากจะกระเถิบมาอยู่ทางใกล้ที่เรียกว่าเซ็นทรัลมากขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ
อืม
รูปแบบโครงการนี้ก็จะแตกต่างจากโครงการทั่วๆไปอีกนั่นแหละคุณผู้ชมอันเนื่องมาจากว่าตัว
ครับ
condominium ของโครงการเนี่ยมันอยู่เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่โครงการขนาดใหญ่ของตัวปรินเขา
อืม
ซึ่งพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถจัดเป็นพื้นที่สีเขียวออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
แล้วเขาก็จะมี facility แยกให้ใช้ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็น่าใช้ด้วย
อืม
อย่างไรก็ดีต้องบอกคุณผู้ชมว่า condominium เขามี สิบเอ็ด ตึก
ครับ
ซึ่งแต่ละตึกเนี่ยจะมีอารมณ์การอยู่อาศัยที่ไม่เหมือนกันคุณผู้ชม
อืม
ตึกที่อยู่ด้านหน้า ใกล้ๆตัวถนนใหญ่ มันจะได้ในเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน
อืม
เหมาะกับคนที่เรียกว่าไม่ต้องใช้รถก็ได้ คือเดินออกไปง่ายๆ
อ่า
เรียกรถสะดวก
ครับ
แต่ตึกที่อยู่ในในอ่ะจะได้อีกอารมณ์หนึ่งก็คือจะเป็นอารมณ์สงบสงบเห็นสวนเห็นพื้นที่สีเขียว มีความ private กว่า
อืม
แต่มันเหมาะกับคนใช้รถ เพราะมัน
เพราะว่ามันต้องขับออกไปไกลหน่อย ลึกหน่อย
ใช่ถ้าเดินนี้มันอาจจะไกลไปนิดนึงครับคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งอันนี้อันนี้มันแล้วแต่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมชอบแบบไหนหรือยังไงนะครับอย่างแล้วก็ตัวโครงการนี้เขาขายแบบ full fur
อืม
มันจะเหมาะคนที่ขี้เกียจแต่งห้องอ่ะคือซื้อปุ๊บแล้วก็จัดห้องอีกนิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลยครับ
อืม อ่า โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ Zelle ศาลายาจาก Prinsiri นะครับผม สำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็สามารถติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ
อืม
สามารถเข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ThinkofLiving ครับ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ และโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ฮะ เวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel ครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ